ของพี่แป๊ะนี่9แผลพี่จงนี่8แผลของโยนี่7แผลนะคุณผู้ชมคะความคืบหน้ากรณีที่มีโจรย่องเข้าไปในร้านทุกอย่าง20นะคะแล้วพอเจ้าของร้านเขาตื่นมาเจอแล้วกลายเป็นว่าเจ้าของร้านถูกคนร้ายแทงตายนี่เหตุการณ์ล่าสุดนี่คือผู้ต้องหาเนี่ยมามอบตัวแล้วนะคุณผู้ชมคะแม่ผู้ต้องหาเนี่ยบอก จะยังไงก็รักอ่ะจะดีจะชั่วยังไงก็รักนะส่วนพ่อของผู้ตายเนี่ยบอกถ้าเจอเนี่ยนะถ้าเกิดตำรวจไม่ห้ามนะอยากจะตะบันหน้าสักทีหนึ่งคุณผู้ชมลองดูช่วงที่ชุลมุนหน่อยนะคะที่ตอนที่ญาติผู้เสียชีวิตเขามาเจอกับคนก่อเหตุนะคะ
คอยถามมันแน่พี่คอยถามมันแน่ ตัวแน่คอยถามมันแน่ไปขาทางขาแน่แท้ มึงเป็นขาลูกน้องกูขาแท้ มึงเป็นนี่ยัง มึงจะตายมาเป็นบ่เหรอ มึงจะขาน้องกูขาแท้ มึงอยากตายละมึงมาบ้านกูมึงจะกูหน่อยไหมแล้วว่า
เนี่ยค่ะคือจังหวะที่ ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามาเจอนะคะเขาพยายามเลยนะพยายามจะปีนเข้าไปในรถพยายามเปิดประตูรถแล้วจะเอาเรื่องเอาความให้ได้เลยเหตุการณ์ที่ทำให้คุณทศพรจมสนออายุ27ปีเจ้าของร้านทุกอย่าง20เสียชีวิตในพื้นที่หมู่ที่8ตำบลออนพิมพ์ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็เมื่อวานนี้ตอน 10:30 นช่วงเช้านะคะตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุ ชื่อนายเกียรติภูมิขอนกระโทกอายุ23ปีค่ะเขาติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจเองนะ ตำรวจต้องพยายามที่จะห้ามไม่ให้เขาเผชิญหน้ากับทางญาติของผู้ตายนะญาติผู้ตายนี่คือมากันเป็น10เลยมีกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยแต่ก็คุมตัวเขาขึ้นรถไปได้อย่างปลอดภัยนะคะโดยไม่มีบาดเจ็บไม่มีร่องรอยอะไรนะทางผู้กำกับการสภ.คอนบุรีพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญเนี่ยบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การรับสารภาพเขาก่อเหตุใช้มีดแทงผู้ตายจริงแต่ประเด็นต่างๆในการก่อเหตุหรือรายละเอียดต่างๆตำรวจบอกขอยังไม่ให้รายละเอียดนะรู้ว่าแค่มีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนก็พอนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้การในชั้นพนักงานสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ยืนยันว่าพยานบุคคลหลักฐานต่างๆรอยเลือดเสื้อเปื้อนเลือดของคนร้ายที่ตรวจเจอในบ้านพักแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเอาเรื่องเอาความดำเนินคดีเขาได้อย่างแน่นอนแม่ของคนก่อเหตุค่ะเดินทางมาถึงที่โรงพักก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะทำไมลูกชายถึงก่อเหตุแบบนี้ลูกทำผิดก็ต้องรับโทษอ่ะยอมรับแหละว่าคนเป็นแม่เป็นลูกกันอ่ะจะดีจะชั่วยังไงก็รักเหมือนเดิมคือหลังก่อเหตุเนี่ยลูกก็หนีไปหลังจากนั้นติดต่อหาแม่บอกอยากมอบตัวแม่ก็เลยประสานไปทางตำรวจให้มารับตัวไปดำเนินคดี
ครับ นี่ภาพนี้ฮะ ซ้ายมือเนี่ยเมียคนตายนะ
ค่ะ
ส่วนเสื้อลายเนี่ยขวามือเนี่ยแม่ผู้ก่อเหตุมาเจอหน้ากัน
ก็ยกมือไหว้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะจังหวะนี้ค่ะ
ครับ
ข่อยเห็นเจ้าโพดเฟซอยู่ว่าเจ้ แม่ไม่ถามหรอกแม่รู้ว่า
อืม
คือเราผิดอยู่แล้วก็จะถามว่าไม่เพื่ออะไรทำผิดแล้วก็แค่ให้มันยอมรับแค่นั้นฉันบอกว่าเป็นแม่ชั่วดีก็คือลูกมันก็ตัดลูกไม่ได้ฉันเป็นแม่นะฉันตัดลูกไม่ได้แต่ลูกฉันผิดฉันก็ให้ยอมรับทุกอย่าง ทำคือลูก
ส่วนทางพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะอายุ 59 ปีเนี่ยก็บอกยังโมโหอยู่เลยนะก็บอกกับผู้สื่อข่าวโดยบอกว่า ตอนที่เห็นหน้าคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะอยากจะตะบันหน้ามันสักครั้งหนึ่งอยากจะถามว่าทำไมถึงทำขนาดนี้โหดเหี้ยมขนาดนี้ไม่มีทางอโหสิกรรมให้อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวต้องคิดต่อนะหลังจากนี้ร้านทุกอย่าง20ของลูกก็คงต้องให้คนอื่นมาเซ้งต่อเพราะไม่มีใครจะมาทำได้อีกแล้ว ฟังเสียงพ่อของผู้ตายนะคะ
ลูกสองคนเนาะ
ครับผม
เจ็บใจละ
อืม
ลูกสองคนเนาะ
ครับผม
ลูกสองคนเนาะ ผมเลี้ยงมากผมเลี้ยงมากบ่เลี้ยงมากพอเคยตีแล้ว
เขาเป็นลูกชายคนเดียวของเราด้วย
เนี่ย มันเป็นคนดี เป็นคนดี
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็เตรียมฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยนะคะหลังจากรับสารภาพนะไม่ได้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใดนะคะระหว่างที่ควบคุมตัวออกมาเนี่ยเจอนักข่าวก็พยายามจะถามสาเหตุของการลงมือทำไปทำไมรู้สึกอย่างไรเขาแทบจะไม่ตอบไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยนะคะบอกแค่ว่าเจ้าของร้านที่เสียชีวิตเนี่ยมาทำร้ายเขาก่อนแล้วผมโดนมามอบตัวแบบนี้แล้วผิดก็ว่ากันไปตามผิดก็แล้วกันนะคะแล้วก็บอกว่าพอถามว่าจะอยากจะขอโทษอะไรใครไหมตอนท้ายเนี่ยเขาบอกคงแค่ขอโทษ
อืม
แล้วก็บอกว่าเมาแล้วก็ร้องหาแม่อยู่ตลอดเลยช่วงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วเราหนีไปไหนพี่ เรา อยากขอโทษเขาไหมพี่
ขอ ว่าไปตามคลิปนะครับ
เราไปทำผิดไม่ขอโทษเขาเนาะ ตอนนั้นเขาได้ต่อยเราไหม ผู้ตายได้ต่อยเราไหมพี่ ได้ทำร้ายเราทำก่อนหรือว่ายังไง อ๋อทำเราก่อน
แล้วเราเข้าไปทำไมล่ะน้อง เราเข้าไปทำไมเนี่ยไปหวังจะไปทำอะไรเขาไหม
ตอนนั้นแม่บอกว่าเรามีตังค์2,000ใช่ไหมเราไปกินเนื้อย่างกันนะ เอาให้แม่หมดเลยเหรอตังค์2,000นั้น
ใช่หมดแล้ว
เขาทำอะไรเราตอนนั้นคนตายเขาทำอะไรก่อนตีหัวผมตีหัวกี่ครั้ง
โดนไป3ข้อหานะคะชิงทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืนโดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะแล้วก็ข้อหาที่3บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธนะคะตรวจสอบมีคดีค้างเก่าอยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดีอีกก็คือกระทำอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้ายคือบุกเข้าไปในห้องนอนของชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันนี้ค่ะเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะที่พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เขาก็จัดงานศพนะเตรียมงานกันอยู่นะคะทางคุณแม่เสียใจมากที่เสียลูกชายไปนะคะคืนก่อนลูกชายก็มาเข้าฝันบอกเมื่อยๆไปไหนไม่ได้นะเดี๋ยวจะไปอยู่กับป้านะซึ่งป้าเนี่ยตายไปตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแม่ก็เลยเชื่อว่าสงสัยลูกจะมาเข้าฝันบอกลาเพราะตอนมีชีวิตเนี่ยลูกขยันทำมาหากินหาเงินให้แม่ใช้ตลอดไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเสียใจมากอยากให้คนร้ายเนี่ยโดนลงโทษให้สาสม ฟังเสียงคุณแม่ผู้ตายค่ะ
ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดหยังไปทำมาหากินคันอยากได้หยังก็คือบ่ให้เขาเอาไปเลย
เลยตรงมาแทงเนาะ
เป็นหยังจังค่อยมาขาฉันนี่เด้อ อยากได้หยังก็เอาไปติล่ะ
ไปมาเข้าฝันทั้งแม่บ่ครับ
มาจ้ะ
เพิ่นมาบอกว่าจังได
เพิ่นว่า มันมีพี่ชายอยู่บ้านนั่นไหม ก็เลยว่า แม่น กูไปบ่ได้กูเมีย พอดียายเสียเดือนเมษาหันว่าไปพอกันกับยายซ้ำ
บ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่มหาสารคามนะคะแต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลอรพิมอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ คือคดีนี้เนี่ยเมียของผู้ตายเองก็ไม่เชื่อนะว่าคนร้ายจะแค่เข้าไปขโมยของนะเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการพกถุงยางอนามัยไปด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยมันเคยมีประวัติการก่อเหตุเนี่ย ในคดีกระทำอนาจารนะฮะโดยใช้กำลังประทุษร้ายไง
อนาจาร ตำรวจก็บอกว่ามีปัญหาประเด็นเรื่องส่วนตัวด้วยแต่ยังไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ